วัยรุ่นรถกอล์ฟ <laughs> เอาโชว์สักหนึ่งสเต็ปดิ
มาลูกพี่จะเห็น
ทุกคน วัยรุ่นก็รถกอล์ฟครับผมทุกคน จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวเชียวครับผมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะผมทุกคนไฟฟ้า 100% เลยผมทุกคนคือว่าเวลาออกตัวคือว่ามันแรงและพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวครับผมทุกคนแต่ถ้าช่วงปลายๆช่วงท้ายๆมันไม่ไหลครับผมทุกคนมันไหลแค่ช่วงต้นนะผมทุกคน ถ้าต้นอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นของข้างไหนวะผมพี่ว่าเป็นของตัวนี้ ไอ้สีขาวเนี่ยต้นจัดมากเลยนะต้นมันไปปื๊ดเลย แต่ถ้าไอ้สีชมพูมันน่าจะไหลมากกว่า สีชมพูน่าจะไหลอันนี้ต้นจัด โอ้แต่นี่ ไอ้เก้งมันเอาไปยกล้อหลายรอบแล้วทุกคนคือดิ
<laughs> เดี๋ยวลูกพี่ก็เห็นหรอก
ช่างเก้งเอาไปยกล้อหลายรอบแล้วผมทุกคนดูนี่ ช่างเก้งของเราผมทุกคนเนี่ยตอนช่วงเช้าๆผมทุกคน ยังไงตั้งใจทำงานกันด้วยครับผมทุกคน เอารถยาคูก็มาจอดพักนะครับผมทุกคน เขามาพักมาแวะมาเวียนแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปครับผมทุกคน
ไม่เขาเข้าผิดซอยพี่วุฒิ
<laughs>